ทุกช่วงตั้งแต่ ทำใบเลยนะครับ แปลงนี้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเข้ามาตอนนั้นคือ อ่าเริ่มมีใบอ่อนออกมานิดหน่อย
ครับ
นะครับ แต่ใบก็ ยังไม่หนานะตอนตอนที่เข้ามาก็ก็
อือฮึ ครับ
น้องก็น่าจะจำได้อยู่
ครับผม
แล้วก็แปลงนี้ก็บูตปุ๋ยเหมือนกัน
อา ใช่
พร้อมๆกันเลยทั้งทั้งทั้งสามแปลง ก็บูตปุ๋ยต่อเนื่องเพื่อให้ได้ชุดใบ เร็วแล้วก็พอทำสาร
อืม ครับผม
ยังมีโอกาสแต่งลูกเขาเรียกว่า
เอาออกอีก
ลูกลูกทรงไม่สวยอ่ะยังสามารถออกได้อีก อันนี้ยังไม่ขาด
รอรอค้ำลูกให้หมดก่อนแล้วก็
อืม
ขึ้นอีกรอบนึงอ่ะ อีกรอบนึง งานทำไม่ทันจ้างคนนอกมาช่วยโยงจ้ะ
อืม
ถ้าคิดต้นลงแปดสิบบาท
ทำพวงทั้งนั้นเลยน้องก้อง
ครับ
<laughs> ทำพวงทั้งนั้นเลย
มีกี่ลูก